วันที่หนึ่งพี่เพิ่งพบน้อง สวยจริงเนื้อทองเห็นน้องเดินมา ในวันสถาปนา แรกเห็นควันตาภาวะยืนงง เจ้า คงจะบ่มีคู่ หรือว่าโจมตรูหาคู่ไม่เจอ หรือว่าหาเพื่อนของเธอ จึงยืนชะเง้อขอคลอเธอเดินตาม ถามนางน้องของไผลาอุ่นหรือแฟนคุณบอกทางานนี่บอกมา ถามน้องลาบอกว่าบ่มีแฟนใช้สิมาควงแขนว่าบ่มีเลยอาย หมายใจซ่อนปลงใจไว้แน่คันบ่ตัวพี่แท้ สิเอาแน่แน่นอน พัวดอกซ้อนช่อใหญ่ใบหน้ายังบ่มีแมลงปลาไต่ตอมเลยนี่ คืนแรกดูเจ้าสุขีทั้งน้องทั้งพี่สุขีชื่นชม คืนสองน้องเจ้าชื่นบานคืนสามนงครานสำราญเหลือเกิน คืนสี่สาวเจ้าก็เมินคือหน้าบ่เอินบ่กายอีกสักคำ คืนหก เห็นน้องบัวคำคุยกันพรึมพรำน้ำใจบ่เรา เยือนเป็นเป้าปันต่อกลางให้เขาเฮ็ดใส่ตอดหน้าตามืดเป่ามัว ใจสั่นกลัว ปันตัวไฟจุดอยากหาขอ มนุษย์อีหาเอ้ยทำใด จำเอาไว้ ในใจคักแน่บากใส่ใจคักแท้เป็นแผลเราเนานุ่ม จะกลุ่มไปทำไมเสือกรักเขาไว้เหมือนไฟถูกน้ำมัน รู้ไหม ว่าใจเขานั้น เปรียบดังกังหันเปลี่ยนพันได้ไว ห้ามใจตัวเองหลายทีแต่ใจเรานี้ ก็มีฟังเลย ครั้งใดก็ช้ำเหมือนเคย ว่าใจเอ้ยโปรดจำสักที งานปีนี้บ่ฮู้ดีฮู้ม่วนเคยสนุกล้วนล้วนยังชวนน้องเบิ่งหนัง พังทุกสิ้นพี่คาดคิดบ่เคยฝันแต่ว่ามันเป็นไปย้อนว่าใจมันดื้อ ถือกิ้งไข่หัวใจจนจอยพระปลุดลอยมือนั้นวันกาชาดแห่งปี พอพอกันทีคำว่านารีขอพอที่ไว้ก่อน หลายครั้งถูกกิ่งหลอกหลอน หลายครั้งที่นอนรักษาแผลใจ รักใครบ่สมอุรา มีแต่น้ำตาเป็นผลที่ได้ เทวดาสร้างมาทำไม อีกนานเท่าไรจะได้คู่อิง ยิ่งได้นอพอมีใจรักเนี่ยไอ้บ่แค่ดอกน้องดอกน้องสิจนให้สั่งตาม ยามไอ้ร้องน้องอย่านางเฉยหลายส่งสายตาเป็นทาน ต่อสะพานมารือน้องเออ